สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight ไหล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 ซึ่งในวันนี้นี่เราจะมาเล่นในมือถือกันแก โอ้ย อะไรเนี่ย Dead by Daylight ในมือถือจริงๆ โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น The White Fairfield กันดีกว่าเนาะ The White Fairfield น้องแว่นสวยงาม ตอนนี้ที่เบิร์ดเล่นไปเนี่ยก็จะมีประมาณแบบ 3 ตัวที่เล่นไปเนาะก็คือมีคุณลุงบิลใช่ป่ะ แล้วก็มีคอแดดแล้วก็มี The White โอเคเนาะ ที่เป็นเซอร์เนาะโอเคครับผมเราก็จะมาเล่นตัวนี้กัน กูจะรอดไหมเนี่ยอีเวน <laughs> อุ้ยแกลืมเปลี่ยน perk เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เอา perk ก่อน Perk อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง เอานี้ไปดีกว่า โอเค เราเข้าเกมกันเลยดีกว่าเนาะ เยี่ยมมาก เจอทีมแล้วครับผม อ้าว มีคนเล่นเดี๋ยวไว้มันกูด้วยเว้ย <laughs> อีเวน สงสัยคนนี้คงเล่นครั้งแรกแน่นอนเลยอ่ะ คือจะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าใน เขาเรียกว่าไงอ่ะเขาในมือถืออ่ะมันเล่นยากนะ เซอร์อ่ะเล่นง่าย แต่ว่าฮันอ่ะเล่นยาก ฮันนี่คือแบบกว่าเราจะตีได้อย่างเงี้ยเราต้องแบบว่าเดิน ไปอย่างนู้นอย่างนี้ อย่างนั้นตีก็ไม่โดนอีกต่างหากอีบ้า เล่นยากมากเล่น Hunter คือเล่นยากมากในมือถือนะ แต่ถ้าเป็นในคอมนี่เราสะบัดเมาส์อะไรได้ไงอ้าวอีหอย ข้อความขึ้น <laughs> ขาดมังกรหนึ่งตัว กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยดีดีดีไหนนี่น่ากลัวจังเลยทำไมมันเหมือนสุสานจังเลยวะเนี่ยวิใครยืนอยู่ตรงนั้น3 คน2 คน วิแก มันจะมีตัวอะไรโผล่ไหมอ่ะ เราจะเดินไปกับลุงดีกว่า ลุง ลุงเห็นที่นี่ไหมคะอุ้ยอีห่ากูจะวิ่งทำไมเนี่ย ลุง อุ้ยลุง ลุงจะทำอะไรน่ะอุ้ยลุงขโมยของ <laughs> ลุงขโมยของ โอ้โห แล้วพวกเราก็อยู่กันตรงนี้กันทั้งหมด4 คน ปั่นก่อนครับผม ปั่นก่อนไม่รอแล้วนะ อุ้ยอีห่าอีกาเรียกอุ้ยอุ้ยแกอะไรน่ะ ว้ายอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียผีเลื่อยเว้ยผีเลื่อย ผีเลื่อยเฮ้ยอย่ายุ่งกับกูโอ้ยมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่านะพี่อย่า อย่ามาอยู่ไหนมาอยู่ไหน มาอยู่ไหนอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยว้ายเฮ้ยเฮ้ยอีเวนน่ากลัวมากอุ้ยอุ้ยอย่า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 พังไม้ก่อนอีเวนพังไม้ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอีนี่เอาอีนี่เอาอีนี่ อย่าเอากู อุ้ยอย่าน่ากลัวมาก <laughs> บังคับยากมาก เฮ้ยมึงไล่มันไล่กูตามไม่หยุดเลยว่ะ เฮ้ยเอาอีลุงนี่อย่าเอาฉัน อย่าเอาฉัน อย่าเอาฉันฉันขอร้องปล่อยกูไปเหอะ อีเวน อุ้ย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 จะรอดไหมเนี่ยว้ายอย่ามันไล่กูแล้วมันเอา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 กูแล้วอุ้ยอุ้ยติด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 โอ้ยอย่าน่ากลัวมากน่ากลัวมาก อีเวนเฮ้ยมึงก็เอาคนอื่นบ้างดีอย่าไล่แต่กูดี อุ้ยโอ้ยมันตามมาอยู่แก เฮ้ย มันยังตามฉันอยู่ เฮ้ยอย่าเอากูดี อย่ามึงจะเลิกตามกูถึงไหนไหมเนี่ย โด มันเอาแต่กูเวอร์ โอ้ยตรงนี้ตัวอย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยแกจะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายโอ้โหโอ้โหโอ้ยติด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 โอ้ย ติดเฉยเลยอีเวน มาช่วยกูหน่อยดิ ทำไมไม่เอาคนอื่นมั่งอ่ะเอาแต่กูอย่างเดียวเลย โอ้โหเพื่อนกูอยู่ไกลมากอุ๊ย มีคนหนึ่งมาช่วยอยู่ โอเคโอเคโอเคอุ้ยมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วโอเคขอบคุณมาก นางคงไม่กลับมาตามเราเนาะ ใช่ไหมวะ ใช่ไหม โอเค โอเคนางไม่ตามเรานางไม่ตามเรานางไม่ตามเรา โหยห่ากล้วยมากตะกี้เอาแต่กูเวอร์ อีพวกที่นั่งอยู่ไม่เอา อุ๊ย ช่วยปั่นก่อน ปั่นก่อน ปั่นไฟก่อนปั่นไฟ หุยแกแมวร้องแมวร้อง แมวร้อง นางอยู่ไหมอ่ะหุยแกอุ้ยโอ้ โอ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูนักหนาเนี่ย อีเวนอีผีเลื้อยอีเลว ปล่อยกูนะ เออ อีผีเวน เฮ้ยเฮ้ยนางอยู่แถวนี้อ่ะ โอเคนางไล่คนอื่นอยู่ มา หนีก่อนอีเวนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อย่าเอาแต่กูดิ อย่าเอากู อุ้ยอย่าแล้วกูอยู่ทำไมเนี่ยโอ้ยอีเวน เว้ยโอ้โห อย่า เอาแต่กูเวอร์ อีเวนส่องไฟฉายใส่หน้ามัน ส่องไฟฉายใส่หน้ามัน ส่องไฟฉายใส่หน้ามัน อีเวนกูจะตายห่าแล้วจริงดิ ลาก่อน ลาก่อนเออ เออ เออ อีเหี้ย โอ้ตอนนี้ก็ยังอยู่กับเลยเกิดไม่ได้3ตัวโอ้โห4ตัวเลย อยู่กันทั้ง4คนเลย อีเวน <coughs> เมื่อกี้นี่คือแบบว่า อะไรก็ไม่รู้ ไล่แต่กูอย่างเดียวเลย อ่ะปั่นตรงนี้ดีกว่า อุ๊ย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 อ๋อนึกว่าแหลกอีเวน ไม่มีใครมาใช่ไหมหวังว่ามันคงอุ๊ยแกเหมือนมีผีมาเลยอ่ะ หนีก่อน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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอเคโอเคมันไม่มีละไม่มีละไม่มีละมา ปั่นต่อครับผมปั่นต่อ อุ๊ยอีห่าทำช็อตทำไมอ่ะทำไมต้องทำช็อตด้วย อุ๊ยอุ๊ยแก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแมวร้องแมวร้องแมวร้อง แมวร้องอุ๊ยแมวร้องโอเคโอเคแยกย้ายแยกย้ายแมวร้องแล้วแยกย้าย อุ้ย เหมือนผีอยู่แถวนี้เลยอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม หุย หุยอ้ายอีเวนอ้ายเอ้ยโอ้ยโอ้ยอีริน ชิบหายแล้วอีรินโอ้ยอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูโอ้ยอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูดิโอ้ยติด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 โอ้ยอีเวนน่ากลัวมาก อย่ายุ่งกับกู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 อีเวนอย่ายุ่งกับกูโอ้ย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  โอ้ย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 มันเอากูแน่ๆมันต้องเอากูแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยโดดทีโดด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  อีเวนมันต้องเอากูแน่ๆอีลินต้องเอากูแน่ๆไปไม่รอดแล้วไปไม่รอดแล้วไปไม่รอดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายอีเวนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีเวนอย่ายุ่งกับกูอุ้ยอุ้ยติดต้นไม้ติดต้นไม้อุ้ยติดต้นไม้ ติดต้นไม้อุ้ยอุ้ยอีเวนอุ้ยดักหน้าอุ้ยอุ้ยเกือบโดนอู้หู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  อย่ายุ่งกับกูอุ้ยเกือบโดนอย่าโอ้ยโอ้ยอย่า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 โอ้ยติดคือ เอาแต่กูอีกแล้ว มันเป็นอะไรกับกูกันนักกันหนา อีเวน ปล่อยกูไปเหอะนะ อย่าสองรอบแล้วนะโดนผีจับเนี่ย โอ้ อีเวน ปล่อยกูไปเหอะ วิมีคนมาช่วยด้วยมีคนมาช่วยด้วย วิอีห่าเฮ้ยมันเฝ้าอ่ะ เฮ้ยระวังโดนตีนะ โอ้โหอีสองตัวนั้นก็ปั่นกันอย่างแบบว่าขมักเขม้น อีกคนนึงก็อยู่ไกล เฮ้ยแกระวัง แกระวัง แกระวังเฮ้ยมันไม่ให้ช่วยอ่ะ พีมันไม่ให้ช่วย เฮ้ยให้เพื่อนมาโดนตีทีนึง โอเคโอเคโอเคจังหวะนี้แหละเพนโลดโอเค อีเวน โอ้ยน่ากลัวมากกูไม่อยู่แล้วนะครับผมอุ้ยติดรถติดรถติดรถอุ้ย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 เฮียอุ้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 ยอีห่าวาร์ปมาหาเวอร์ อย่ายุ่งกับกูอุ้ยเกือบโดนเฮ้ยพังไม้กันดิเวน มาสิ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  มาสิมาสิครับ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  มาสิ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 เฮ้ยเฮ้ยโดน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 เกือบโดน <laughs> อีเวน โอ้ยข้อความก็ขึ้นเดี๋ยวก่อนดี เดี๋ยวก่อนดีลูก ลินอย่ายุ่งกับกูดีโอ้ยโอ้โห เจ็บอีเวน ไล่แต่กูคนเดียวเวอร์ <laughs> โอ้ยไล่เอาแต่กูคนเดียวเวอร์ มึงไม่เอาคนอื่นมั่งอ่ะ มึงไม่เอาคนอื่นมั่งอ่ะอีลิน อีเวน โอ้ยเจ็บเลยอีเวน อุ้ย กูโดนแขวนรอบสองแล้วเนี่ย โอ้ยอย่า โอ้ยโดนเจ็บ เจ็บปวดรวดร้าวเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอียเฮ้ยเฮ้ยติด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 โอ้โห อีเวน โอ้ยมึงแค้นอะไรกูเนี่ย <laughs> มึงแค้นอะไรกู ลาก่อนแอะ แอะ เอเหี้ย เอ้ยทำไมเอาแต่กูคนเดียวเวอร์ <laughs> สองตาแล้วนะเนี่ยเอาแต่กูคนเดียวเวอร์ตานี้กูรอดมั่งเหอะ ตอนนี้เราอยู่กับสาวสาว สาวๆมาปั่นไฟกับพี่ไหม อีเวนเหมือนเดอะไวท์คือแบบว่าเป็นคนดวงสวยตลอด อย่า มึงทำลายโทเทมไปอุ้ยแกเหมือนมีคนมาเหมือนมีคนมาเหมือนมีคนมา นั่นไงอีเวนนั่นไง นั่นไงเหมือนมีคนมาจริงด้วยมีคนมา เดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยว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 โอเคมาไล่เพื่อนอยู่มาไล่เพื่อนอยู่มาไล่เพื่อน มาไล่เพื่อน มาไล่เพื่อน โอเคมาไล่เพื่อนมาไล่เพื่อน เอออีห่าเพื่อนล้มแล้ว ชำระล้างโทเทมกันแป๊บหนึ่ง ทำลายโทเทม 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 อุ้ยแก นางโดนแขวนใกล้ๆตรงนี้เลยอ่ะ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตีกูโอ้ยโอ้โห มึงตีสองรอบเลยเหรอ มึงตีสองรอบเลยเหรอ เวน เฮ้ยมาช่วยฮิวกูก่อนดี อ้าวอีหอยเดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยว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  อีเวนมันอุ้มกูแน่ๆอ่ะ เอาแล้วเพื่อน คือแบบว่าตายเร็วจังเลยอ่ะทำไมตายเร็วจัง อีเวนไม่นะ ไม่นะ ย่อยเครื่องก็ยังไม่ได้ปั่นสักเครื่อง หลบก่อนหลบหนีก่อน โอ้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  มีใครจะช่วยหนูไหม มีใครจะมาช่วยหนูหรือเปล่าโอ้โหแม่งโดนแขวนกันทั้งหมดเลยว่ะ เฮ้ยโดนแขวนกันหมดเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย พี่หอยเหมือนเกมนี้โยนกันเวอร์ เหมือนเกมนี้โยนกันเวอร์ โอ้ยจะตายห่าแล้วเนี่ยอีเหี้ย เพื่อนล้มกันหมดเลยอ่ะยอมดีกว่าอีเวน <laughs> เพื่อนล้มกันหมดเลย <laughs> ทำไมแมตช์นี้ผีผมสงสัยว่าทำไมแมตช์นี้ง่ายจัง <laughs> ทำไมเกมนี้ง่ายจังอีเวน ไม่เคยรอดเลย ดูดิแต้มก็แค่นิดเดียวเองอีเวน ยังไม่ได้นำหาเลยก็โดนจับแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมโอ้โหจะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าเกมนี้มันก็ลุ้นๆอยู่นะมันลุ้นๆเหมือนกับอารมณ์ feel เหมือนในคอมเลยและก็คืออีกอย่างหนึ่งนะคือฉันแบบว่า <laughs> ไม่รอดเลยสักตาเดียวโอเคครับผมยังไงก็จบเพียงคลิปนี้กันไว้ก่อนเนาะคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาเล่นอะไรอีกก็ เจอกันครับผมบ๊ายบาย
<laughs>